สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะเมื่อนี้กะติมาให้อาหารแมวคือเก่าค่ะตอนเช้าค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ แมวมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ อันนี้คือทองสี่พัน อันนี้เป็นชื่อทองกวาว หมีทอง เทาทอง เสือทอง ทองกราว แล้วก็ทองดำค่ะ หิวเข้าไรค่ะพี่น้องเบิ้ง อาหารของน้องแมวก็จะเป็นอาหารเปียก คลุก คลุกเคล้ากับ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ แล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็ เพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือน้องแมวค่ะ เพราะว่าน้องแมวนี่ก็อยู่กับครูพันธุ์กับครูฤทธิ์ตุลากันครูสำริดตุลากัน อยู่มานานแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะนำเสนอน้องแมวด้วย เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ชื่นชอบแมวอะค่ะ เพื่อนอยากเบิ้งอ่าเพื่อนก็ขอมาคือกันว่า อันคุณครูทายทายน้องแมวให้เบิ้งซุมือแน่ เพราะนั่นก็เลยว่าเอาน้องแมวมานำค่ะ เพราะว่าจังใดเขาก็มีความรักความผูกพันกับครูพันธ์กับครูสำริดตุลากันอยู่แล้ว เนี่ยไปไหนไปด้วยกันค่ะ อร่อยไหมลูก แล้วก็จะกินกระบะของตนเองค่ะ ตอนนี้หิวมากไม่สนใจอะไรหรอกกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวค่ะ หนูถอยลงมาอีกลูกถอยลงมาอีกคนเก่งโอ้ยทำไมดันไปล่ะลูก ลูกทองดำครับผมขยับมาอีกครับ ขยับมาอีกอ่ะเอาตามที่สบายเอาที่สบายใจเลย กินเลยลูกกินเลย อร่อยไหมครับ กินเลยลูกกินเลยกินเลยคนเก่ง อันนี้ก็เจ้ากวางทองน่ารัก ตัวปุ๊กกระปุกกระปุ๋ยเลยกระปุกลุก หิวลายค่ะน้องแมวหิวลายเบิ้งพากันกิน กินไม่สนใจใครเลย สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี ด้วยด้วยนะลูกนะ เอฟ ซี มีพระคุณกับเราท่าน ดูพวกเราทุกวันเลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ค่อยๆกินนะลูกไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆกิน น้องแมวเพื่อนหิวลาย ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูพันธุ์ ตุลากันก็ซาบซึ้งในพระคุณนะคะที่ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมช่องแล้วมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อ้าว อิ่มแล้วติลูก ทำไมอิ่มเร็ววันเนี้ยฮะทำไมไม่สู้เลยทำไมอิ่มเร็วลูกฮะลูกทองดำ เป็นไรลูกเป็นไรลูกแม่ทำไมอิ่มเร็วเอากินอีกกินอีกกินอีกเออกินอีกกินอีก ไปกินอีกปะ กินอีกเดี๋ยวจะหิวตอนเที่ยงนะกิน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  สวัสดีครับผมน่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเริ่มอ้วนอัวแล้วทีนี้ <laughs> เริ่มอ้วนอัวแล้วค่ะไปกินกับไปกินกับแม่แล้ว อ่ะแม่กินตรงนี้แก้มแม่กินตรงนี้อ่ะ โอ้ยหนูทำให้เป็นระเบียบวินัยหน่อยสิลูก เอามานี่มานี่น้องเสือเสือทองกินตรงนี้ลูกอ่ะ ปั๊บ กินตรงนี้ลูกหลานกินตรงนี้ลูกหลานแม่ลูกหลานแม่ น่าจะอิ่มเสือทองกินไม่เยอะ อิ่มยังครับ อืมอิ่มยังครับอิ่มยังครับ อืม ส่วนใหญ่จะมาแย่งกระบะแม่เอาลูก แม่ยังไม่อิ่มเลย เนี่ยค่ะอ้วนวัวสองตัวเนี่ย ไปแล้วค่ะไปแล้ว เสือท้องไปแล้ว อิ่มแล้วไปนอนเล่นเลยสบายใจเฉียบ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์ในการทำช่องก็คือเพื่อถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ อ่ะกินทางนี้ลูกมานี่ชอบชอบไป หนูจะต้องมาทางนี้ลูกโอ้ย หนูมากินทางนี้ลูกคนเก่งหนูอย่าวุ่นวายเพื่อนสิลูก อันนี้อีกแล้วมานั่นนั่นนั่น อ้าว กินตรงนี้ เอาตามสบายเลยค่ะเอาใครอยากกินตรงไหนก็กินไปเลยคุณฤทธิ์ โอ้ยอิ่มแล้วยังครับอิ่มแล้วยังครับสวัสดี เอฟ ซี ก่อนดิเอาตัว เอฟ ซี สวัสดีครับผมชื่อผมชื่ออะไรดี ผมชื่อทองดำครับผมชื่อทองดำครับอืมผมชื่อทองดำก็โอ้ขันแขวพี่น้อง ขันแขวอะไรมานี่ลูกมา อันนี้คือทองเทา ค่ะเจ้าทองเทาเป็นแม่เป็นแม่ของทุกตัวเลย อันนี้ก็เจ้าเจ้าทองกวาว เจ้ากวางทองเจ้า ทองสี่พันค่ะทองสี่พัน กินเลยลูกละกินเลยกินเลยลูกแม่ เอา มันก็ เหลือเอามากินทางนี้กินทางนี้เอา อ้าวพอเลยเอาเลยครับกินกระบะสูงเลยอ้าวกินเลยครับ เอาไม่อยากกินอีก มาทางนี้มา โอ้ยเราได้กินกระบะใหญ่เลยเราได้กินกระบะใหญ่เลยเอาปึ๊บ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 อ่ะกินตรงนี้ลูกกินตรงนี้ลูกหลานแม่ อิ่มยังหืมอิ่มยัง วายหน้าตาน่าเกลียดจังเลยอิ่มยังลูกอิ่มยังหนูระวังหุ่นนะลูกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทองกวาวเนี่ยค่ะเอ้ยกวางทองระวังหุ่นนะลูก เป็นไรลูกอยากกินกับบานนี้เหรอ อ่ะอยากกินกับบานนี้ก็กินกับบานนี้ เอาแย่งกันกินอ่ะตรงนี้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 อ่า อันนี้เริ่มกินเข่าหลายแล้วค่ะแม่เนี่ยอันนี้ทองเถาด้วยค่ะเป็นแม่สองคอกเลยค่ะคอกรุ่นใหญ่ที่มีไอ้ ทองดำทองกราวแล้วก็ทองสี่พัน รุ่นเล็กก็จะมีเจ้าหมีทองกวางทองแล้วก็เสือทองค่ะสามตัวค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ ตุลากันในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็ในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะแล้วก็วิธีการดำรงชีวิตของแมวค่ะครูพันธุ์เลี้ยงแมวไว้ทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะเจ็ดตัว ก็มีความรักความผูกพันให้ให้อาหารให้น้ำแล้วก็ดูแลที่อยู่ที่อาศัยของเขาให้มีความสุขค่ะ โอเคลูกมานี่มานี่มานี่คนเก่งของลูกแม่โอ้คนเก่งของแม่กินตรงนี้แหละครับ เอาขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกเดี๋ยวแม่เอาให้อีกอ่ะเดี๋ยวแม่เทให้กุมพันล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะล้างมือสะอาดแล้วก่อนที่มาให้อาหารแมวทุกอย่างที่ต้องสะอาดเลยค่ะ ต้องสะอาดอ่ะ เอากิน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 นี่โอ้ยหมุนไปหมุนมาเหมือนตัวบี้เลยหมุนไปหมุนมาเหมือนตัวบี้เลยแล้วสามตัวครับอ่ะเดี๋ยวสามตัวเก็บตก อิ่มยังลูกทองเทาลูกแม่ นี่ค่ะเป็นแม่เป็นเป็นตัวแม่ตัวเดียวนี่ค่ะตัวเมียตัวเดียวนอกนั้นตัวผู้หมด นี่ก็น้องหมีทองน้องกวางทอง ยังไม่ถึงสองปีค่ะเนี่ย ปีกว่าๆแต่ก็ ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะคนเก่งเนาะ คนเก่งลูกรักของแม่ลูกรักของแม่ ครูพันธุ์กับครูฤทธิ์ก็มีความสุขค่ะที่ได้เลี้ยงแมวคือไปเฮ็ดงานมาไม่เมื่อยก็ได้ได้มาเบิ่ง <coughs> มาดูแลแมวนะคะ ขออภัยค่ะก็มาดูแลแมวก็มีความสุขมีความสุขทางใจคือคลายเครียดคลายเหงา แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี เพื่อนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างบ้าน ที่เพิ่นกลับจากการทำงานเมื่อยๆนะคะเพิ่นก็ได้มาเบิ่งน้องแมวเพิ่นก็ตีมีความสุขแล้วค่ะ มาคุณฤทธิ์มา อ่าโอเคค่ะ <coughs> ขอไปค่ะ ให้ครูเล็กไปกินข้าว อ่าครูพันก็จะมาถ่ายน้องแมว ไปฝาก เอฟ ซี หน่อย อิ่มยังครับ ทองดำครับ อิ่มแล้วสบายใจใช่ไหมลูก อิ่มแล้วสบายใจใช่ไหมครับ ทำอะไรทำอะไรบอกแม่ที่ทำอะไร ผมอิ่มแล้วครับ ผมสบายใจแล้วครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ เห็นบ่ค่ะ ถ้าอิ่มแล้วเขาก็ไปนอนเล่น อีกจากครึ่งชั่วโมงก็ไปนอนโซฟาแล้วค่ะ ที่นอนของเขา แล้วก็เขาก็ที่มาตากแดด เนี่ยรับแสงแดด นี่ค่ะ นอนรับแสงแดด เป็นไงลูก หืม นอนรับแสงแดดสบายใจเฉิมเลย นี่ค่ะ คนที่มารับแสงแดด ตรงเอะหน้าต่างนี่ค่ะ ตากแดดแล้วลูก หืม น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยค่ะ เอามานี่มาเร็ว มานี่มา มา มานี่เร็ว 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 ใครเนี่ย ใครเนี่ย อ้าว กินอีกแล้ว ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอา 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 สองพี่น้อง เจ้าเสือทองเด้อค่ะ มีเจ้าเสือทองกับเจ้าหมีทอง ก็เหมือนเด็กแหละค่ะ เหมือนเด็กเลย กินแล้วก็ออกไปเล่น แล้วก็มากินใหม่ นี่ค่ะ น้องคนสุดท้อง แต่กวางทองนี่กินรวดเดียวเลย กินรวดเดียวอิ่มแล้วค่อยหนี สองคนนี้ก็กินแล้วก็ไปเล่นแล้วก็มากินอีก ตามภาษาเด็กน้อยค่ะ เนี่ย เพราะว่าเขาเพิ่งอายุปีกว่าๆปีเศษๆ แต่ก็มีความน่ารัก ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยเด้อค่ะ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่มากดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลากัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ อร่อยไหมลูกแม่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ดูสิกินไม่เงยหน้าเลย เสือทอง อร่อยไหมลูก มาใกล้ๆมา มาใกล้ๆจะถ่ายข้างบน อันนี้ก็คือ คือเจ้า <laughs> เจ้าทองดำด้วยค่ะ เจ้าทองดำเบิงเบิงเบิงคุณฤทธิ์สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เจ้าทองดำค่ะ กินแล้วก็ไปขึ้นขี่คอครูฤทธิ์ดูสิ ความน่ารักของเขาอะค่ะ ดูสิ น่ารักแล้วก็หอมแก้มครูฤทธิ์ด้วยนะเนี่ย โอ้ยทำไมขึ้นไปกอดคอเลยเหรอลูกฮะ เจ้าทองดำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พฤติกรรมเขาน่ารัก น่ารักน่าเอ็นดู ดูสิ ขึ้นขี่คอเลย ขึ้นขี่คอเลยใช่ไหมลูก โอ้ นี่ค่ะ ความน่ารัก เขาก็กระโดดขึ้นเกาะเอวแล้วก็ขึ้นคอขึ้นไหล่เลย เนี่ยเป็นความรักความผูกพันของคนกับแมว ชีวิตคนกับชีวิตแมวแมวก็มีชีวิตจิตใจนะคะ เขาก็ต้องการความรักความอบอุ่น กับเจ้าของ โอ้ยหอมแก้มแม่ที่ลูกหอมแก้มแม่ที่ชุด เอาหอมแก้มพ่อสิหอมแก้มพ่อสิเอาชุด น่ารักน่าเอ็นดู ตัวนี้เขาจะจะเป็นแฟนคลับครูฤทธิ์นะคะเนี่ย ขึ้นคอกอดคอหอมแก้มเลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ฮะหนูทำอะไรเนี่ยหนูทำอะไร โอ้สบายมากเลยใช่ไหมลูกสบายมากเลยใช่ไหม นี่แหละเป็นพฤติกรรมของเขาแหละกิน <laughs> กินเต็มแล้วก็มีความสุข ขึ้นขี่คอเลย เอานี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ ทองสี่พันทำอะไรครับโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูอยู่บนโซฟาเลยน่ารักน่าเอ็นดู ทองสี่พันครับหนูหาอะไรลูกหาจิ้งจกเหรอ เห็นไหมจิ้งจกเห็นไหม มีไหมจิ้งจกอยู่ในบ้านเรามีไหม หืม อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยหืม โอ้ยใครนอนั่งอยู่เนี่ยใครนอ ใครนอเดี๋ยวอะไรติดตาลูกแม่ออกให้อะไร โอ้ย อันนี้คือทองกวาวค่ะทองกวาวเงยหน้าขึ้นที่ทองกวาว เงยหน้าขึ้นสิลูก อันนี้หาอะไรก็ไม่รู้หาจิ้งจก อ่ะ เป็นไง สบายใจละสิสบายใจละสิได้นอนตากแดด เอาเป็นไงจะอิ่มไหมสองคนเนี้ย จะอิ่มไหมสองตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็น ภายในบ้านครูพันธุ์นะคะ มันก็ แลนเล่นตามอัธยาศัยค่ะ บ้านนี่ก็ ตอนเช้าก็ทำความสะอาด ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ ฆ่าเชื้อทุกวันค่ะดูแลความสะอาด แล้วก็ตอนเย็นตอนกลางคืนก็ให้เขานอนใน ในตะกร้า ทั้งหมดเจ็ดตะกร้านะคะให้เขานอนคนละตะกร้าเลยเพื่อฝึกฝึกนิสัยว่านอนเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ ไม่เดินเพ่นพ่านไม่วิ่งเล่นคือถึงเวลานอนก็ต้องนอนให้เขามีวินัยอะค่ะ ฝึกให้มีวินัยยังไม่อิ่มเลยครับ โอ้ยเจ้าทองเจ้าหมีทองยังไม่อิ่มเลยลูกแม่ น้องคนเล็กค่ะโอ้ยหน้าตาน่ารักน่าชัง หมีทองครับไปแล้วค่ะไปแล้ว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 ค่ะเดี๋ยวเอาไปทายอีกสามตัวนี่ก่อน ทำอะไรกันนะ ทองเทาค่ะทองเทาค่ะ คนสวยของแม่ ทองเทาค่ะคนสวยของแม่อู้หน้าตาน่ารักจังเลย มีตัวแม่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ มีตัวเมียตัวเดียวทองทองเทานี่แหละ เป็นแม่สองคอกเลย ทองเทาค่ะหนูทำอะไรลูก สุดสวยของแม่นะนี่ สุดสวยของแม่อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะง่วงแล้ว ใกล้จะง่วงแล้ว กินอิ่มแล้วใกล้จะง่วงแล้ว ไหนดูสิลูก โอ้น่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูหนูง่วงแล้วค่ะหนูง่วงแล้วค่ะ หนูจะหลับแล้วค่ะ อ่ะหนูจะหลับแล้วค่ะหนูจะหลับแล้วค่ะ หนูจะหลับแล้วค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะอุ๊ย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  ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ดูอะไรลูก หาอะไรหาอะไร หาอะไร เจอไหม <laughs> ส่องหน้าต่างพี่น้อง หน้าที่หาพวกจิ้งจก เจอไหมลูกจิ้งจกเจอไหม เจอไหมครับ ขนขาวขาวค่ะพี่น้องเนี่ยท้องสี่พันเนี่ย ขนขาว ขนขาวสลับดำ ทองสี่พันครับโอ้ตาย มาดูลงมาข้างล่างมามาข้างล่างมาลูกมา มาข้างล่างมา สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันในคลิปหน้านะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ไหนลูกไหนดูสิดูเงยหน้าขึ้น หันหน้าลงมาหาแม่สิลูก หันหน้าลงมาหาแม่สิครับพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี